ไม่เอาดินางข้าหลวงไม่ชอบเราต้องให้เองร้อง
ปกติเคยมีนางข้าหลวงมาร้องให้ฟังไม่ใช่เหรอ
ไม่เอา
หรือเขาอยู่ไม่ได้แล้วเราไปจ้อแจ๊เขาเรื่อย ฮะ
เฮ้ยเคยเจาะแกะอะไรแล้ว
อ่าชอบชอบชอบเพลงสไตล์ไหนอ่านอนนอน
ไม่ชอบ เอาเพลงฟังแล้วหลับสบายอ่ะ
หลับสบาย
เออ
นี่ต้องนวดด้วยไหมเนี่ย
เอ้า มันต้องต้องนวดดิ
ต้องนวดด้วย
ใช่
โอ้ย ใส่ทำงานหนักขับรถบ่อยใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
งานมีทุกคืนทุกคืนเลยนะ
ไม่ได้ขับแล้วรถชน
รถชน รถชน
เออ
รถชนบุรีอ่ะ
ร้องเพลง
อ่าโอ้เส้นตึงเปี้ยเลยเนี่ย
ตึงตึง
พักผ่อนมั้งสิ กลางคืนเที่ยวกันในซอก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 เธอมึง
เที่ยวที่ไหนล่ะทำงาน
ทำงาน
เออ
อันนี้บอกไม่ได้ทำงานงานว่าง
ก็ได้ลิเกไง
เอาเล่นลิเก
เออ
เอาเพลงเกี่ยวกับสไตล์ไหน
เอาฟังแล้วหลับสบายอ่ะ
เอาฟังแล้วมันหลับสบายใช่ไหม
อืม
มีอยู่เพลงหนึ่ง
เพลงอะไรก็ได้ร้องมาเถอะ
เฮ้อ เออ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  ก่อนเคยเห็น เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เดี๋ยว
เอสยู
เฮ้ยเฮ้ยไอต่อ เพลงอะไรเนี่ย
อะไร ก็นี่ไงฟังแล้วหลับสบายไม่ต้องตื่นเลย
เฮ้ย ไม่เอา
ไม่เอา
มึงจะมาเพลงอย่างนี้โหลางยิ่งไม่ค่อยจะดี
เอาเพลงอะไรให้มันคึกคืนหน่อย
เออให้มันก็คืนหน่อยอย่างนี้ไม่เอาหรอก
แต่ดูเงียบเหงาดูนี่ไปหดหู่ไป
หดหูมาก
ให้มันคึกคืนมันมีอย่างหนึ่ง
เอาไว้ ร้องงานมึงเพลงนี้เดี๋ยวกูร้องให้
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสักแต่แต่แต่ก็ไม่รอ
โอ้โห กูไม่ชอบเพลงนี้เลยเนี่ย
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ไอต่อกูเกลียดเพลงนี้เอ้า
เธอกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอต่อ
อะไรอ่ะ
เพลงอะไรกู มึงไม่รู้ไงว่ากูไม่ชอบหญิงลีเนี่ย
ก็ใจแรกเบอร์โทรเขาดังจะตายหญิงลีอ่ะ
ไม่เอา
แล้วไม่ชอบหญิงลีเหรอ
ไม่ชอบ
ชอบหญิงลีหรือชอบใคร
ติดหนึบค่ะติดหนึบ ใบเตยชอบ
ชอบติดหนึบ
เออติดหนึบ
ชอบพวกใบเตย
อืม
เราชอบพวกสั้นเสมอหู เนี่ย
เอามีเป็นหลักการบ้างไหม
อลังการเลยนะ
จะนอนแล้ว
อ่าได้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 แบบดีๆเลยนะ
อืม
นอน นอน นอนเดี๋ยวจะกล่อมให้นอ
อ่าหลับหลับแล้ว
น
ไม่ต้องลำอ่ะมึงอยู่เฉยๆพัดพัดพัดเออ
นอนนอนนอนเจ้านอนเดี๋ยวจะกล่อมให้นอน
ไม่ต้องไม่ต้องเสียงหล่อมาก
เอาทำ
รมดาไม่ต้องรำ
ชิมพี่มีแมงเมา
ไปแล้ว
จะชักว่าวให้เจ้าก่อนนอน
ไอ ไอต่อ
เอาใจยากจังว่าเจ้า นู่นก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอา
มึงร้องอะไรอ่ะ
ทำไม
ลามก
ลามกอะไรอ่ะ
มันใช่เวลาไหมล่ะ
ทำไมชักว่าวนี้มันต้องเลือกเวลาชักไหม
เอ้า คนจะนอนมึงจะมาอะไรแล้วมึงไปอะไรร้องอะไรเนี่ยมันมันมันได้ที่ไหนอ่ะ
ทำไม
กูจะนอนเนี่ยนอนในห้องเนี่ยมันจะมาเล่นวงเล่นว่าวอะไรอ่ะ
เล่นได้
มันเล่นไม่ได้ลงในห้องนอน
ทำไมจะบล็อกเล่นได้อะ
ตะป๊อกพ่อมึงอ่ะ
เออ
เล่นยังไงไม่เข้าใจ
ก็เล่นว่าวเนี่ย
อ่าเนี่ยมึงเล่นลิเกดีอย่างเดียวอย่ายุ่งกับกูเลย
มันไม่
เฮีย
มันเล่นไม่ได้อยู่แล้วในห้องมันไม่มีโรงมึงก็ไปเล่นลานกว้างๆนอน
มันแคบมันนะ
เออ ไอ้นี่มึงไม่ต้องกล่อมไม่ต้องอะไรละนอนไปเลย
นอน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 